สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำตะโก้เผือกค่ะ นะคะ ตะโก้เผือกวันนี้นะคะ เพื่อนเราใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า100 กรัม แป้งเท้ายาม่อมนะคะ20 กรัม เผือก400 กรัม นะคะ น้ำตาลนะคะ เราใช้น้ำตาล มะพร้าวกับน้ำตาลทรายรวมกันนะคะ350 กรัม นะคะ อันดับแรกนะเพื่อนนะ เรามาผสมก่อนค่ะ ในที่นี้เราใช้หางกะทินะคะ หางกะทิเราใช้เบื้องต้นก่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในตัวแป้ง ว่าแป้งเขาจะ เหลวไปไหมหรือว่าแข็งไปไหมนะคะ วันนี้เราใช้หางกะทิก่อน เราใช้หางกะทิประมาณ1 ลิตรนะคะ หรือ1,000 ซีซีนะคะ กะทินี้เป็นกะทิเราคั้นเองนะเพื่อนนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราใส่นี่เลยค่ะเพื่อน นะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ แป้งเท้ายาม่อมนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่แล้วก็คนนะเพื่อน คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาแข็งนะคะ เราก็จะเติมหางกะทิเข้าไปอีก ตอนนี้เราจะเอาเท่านี้ก่อน เพราะว่าเราไม่มั่นใจ ว่าแป้งเนี่ยเขาแข็งไหม ก็เข้ากันแบบนี้แล้วนะ น้ำตาลกับเพื่อนใส่เลย นะคะ น้ำตาลนี้ถ้า บางคนนะคะ ไม่ชอบน้ำตาลปี๊บก็ใส่แต่เฉพาะน้ำตาลทรายก็ได้ หรือบางคนไม่ชอบน้ำตาลทรายนะคะ รสเขาจะหวานแหลมก็ใส่เฉพาะน้ำตาลปี๊บก็ได้ นะคะ ไม่เกี่ยง ในเรื่องน้ำตาลนะคะ เราจะทำตัวเขาก่อนนะคะ เพื่อนคะ เราละลายดีแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ เผือกเลยนะคะ ใส่เผือกลงไปเลยค่ะ บางคนนี่เขาอาจจะกวนไปแล้วนะคะ ค่อยใส่ แต่เราใส่พร้อมเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าเคยเห็นแม่ค้าที่ทำขายเนี่ย เขาจะใส่เผือกไปด้วยเลยค่ะ เพื่อต้องการให้เนื้อเผือกเนี่ยเขา ยุ่ยออกมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปกวนกันค่ะเพื่อน เพื่อนคะเราพักแป้งไว้แล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ นะคะ เราตีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกวนกันค่ะ เปิดไฟกวนนะคะ ไฟในการกวนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลาง ไฟไม่แรงมากนะคะ เราจะกวนจนแป้งสุกใสดีนะคะ ขนมไทยอย่างเคยนะคะเพื่อนนะ เวลากวนให้กวนไปทางเดียวกัน นะคะ แป้งจะได้ไม่คืนตัวนะคะ เริ่มข้นแล้วนะเพื่อน นะคะ นี่เริ่มข้นแล้วนะคะ เราต้องกวนห้ามหยุดนะเพื่อน เพื่อนคะ อย่างนี้แป้งค่อนข้างแข็ง เราต้องเติมน้ำไปหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แป้งค่อนข้างแข็งเราต้องเติม เราจะเติมน้ำไปอีกประมาณ 200 ซีซีนะคะ หางกะทิที่เหลือนะคะ ขนมไทยนี้นะเพื่อนนะ เขามีวิธีการนะคะ ก็คือถ้าแป้งแข็งเติมน้ำนะคะ แต่ถ้าแป้งนิ่มก็กวนนานๆให้เขาแข็งขึ้นมาได้ เราต้องกวนจนแป้งใสนะเพื่อนนะ นะคะ แป้งนี่ใสนะคะ นี่ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนคะเวลาเราจะเช็คว่านะคะ เนี่ยเขาก็เป็นเงาแล้วก็จริงนะคะ แต่เราต้องกวนให้เขาร่อนนะคะเพื่อน นะคะ เพราะว่าตะโก้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่กระทงเนี่ย นะคะ เราใส่ถาดเราต้องตัดใช่ไหมคะ ต้องร่อนนะคะ เราก็เช็คแบบนี้เลยค่ะเพื่อน เอามาใส่ถ้วยนะคะ มาใส่ถ้วยก่อนรอให้เขาเย็น นะคะ พอเขาเย็นแล้วเราลอกดู ถ้าลอกได้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว ถ้าลอกยังไม่ได้ต้องกวนต่อ นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนเดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้เรากวนไปเรื่อยๆก่อน แป้งเขาใสจริงค่ะนะคะ แต่ว่า เรายังไม่มั่นใจว่าเขาจะร่อนไหม นะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดในการทำนะเพื่อนนะ จะหอมมากเลย นะคะ น่าทานมาก นะคะ หอมมากค่ะ น่าทานจริงๆนะคะ เราใช้กะทินะคะ นี่เย็นแล้ว แต่ว่าไม่สามารถจะร่อนได้แบบนี้นะคะ ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องกวนต่อ เพื่อนคะตอนนี้ก็ โอเคแล้วนะคะ ไหลได้แบบนี้แล้วค่ะ นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราไปใส่กระทงกันค่ะ แล้วกวนเสร็จเราจะมาตักหยอดใส่กระทงเลยนะเพื่อนนะ ในปริมาณที่ ประมาณครึ่งกระทงค่ะ นะคะ ค่อยๆหยอดนะเพื่อน นะคะ เราจะหยอดประมาณนี้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวมีหน้าอีก จากที่เรา ทำตัวเสร็จนะคะ เราจะมาทำหน้ากันค่ะ หน้านั้นเราจะใช้หัวกะทินะคะ หัวกะทิที่เราใช้นี้ประมาณ 800 นะคะ 800 ซีซี หรือ 800 กรัมเลยนะคะ เรามาตวงเอาค่ะ แป้งที่เราชั่งไว้นะคะ แป้งข้าวเจ้า นะคะ แป้งข้าวเจ้านี้เราใช้ 50 กรัม นะคะ แล้วก็แป้งเท้ายาม่อม นะคะ 20 กรัม สำหรับเกลือนั้นเราจะใส่ประมาณ 1 ช้อนชาก่อนนะคะ ไม่เค็มแล้วค่อยเติม ประมาณนี้ค่ะเพื่อน นะคะ 1 ช้อนชากาแฟนะคะ นะคะ คนไม่เข้ากันแล้วชิมค่ะ อย่างไรก็ต้องชิมนะเพื่อนนะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในความเค็มนะคะ ในที่นี้นะคะ หน้าปกติแล้วถ้าเป็นโบราณแท้จะไม่ใส่น้ำตาล นะคะ แต่อันนี้เราใส่ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะกว่าๆนิดนึงพอค่ะ หรือบางคนจะ 3 ช้อนโต๊ะเลยก็ได้ พอได้แบบนี้เราไปกวนนะคะเพื่อน ไปกวนกันค่ะ กวนให้ไฟอ่อนๆนะคะ กวนจนแป้งใสนะคะเพื่อน นะคะ กวนไปทางเดียวกันเช่นเคยนะคะ เดี๋ยว เราจะกวนจนแป้งใสนะคะ นี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ กวนหน้าจะง่ายกว่ากวนตัวนะคะ เพื่อนคะทีนี้เรามาหยอดหน้ากันค่ะ นะคะ เพื่อนไม่ต้องหยอดจนล้นกระทงนะคะ ตะโก้เผือกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานมากค่ะ นะคะ ตอนนี้ยังไม่เย็นนะคะ อุ่นๆอยู่ นะคะ หวานมัน อร่อยมาก นะคะ แล้วก็หอมเผือก เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะ ลองทำทาน ทำอร่อยก็ทำขายเลยค่ะ นะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับ ขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ